เด็กยกน้ำลูกหนัง อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลกับช่วงเด็กยกน้ำรีวิว 8 สมัยที่มาพร้อมคำวิจารณ์บัลลงดอร์ครั้งที่ 8 ของเมสซี่ค่ำคืนที่ผ่านมาตามเวลาตีหนึ่งของประเทศไทย มีงานประกาศผลรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมของโลกลูกหนัง อย่างบัลลงดอร์และไม่มีพลิกโผหรือเซอร์ไพรส์ใดๆ เมื่อลิโอเนลเมสซี่เป็นตัวเต็งในการคว้ารางวัลนี้ โดยเป็นการเอาชนะทั้งคิริยันเอ็มบัปเป้และเออร์ลิงฮาแลนด์สองนักเตะที่จะเป็นตัวเปิดยุคสมัยต่อไปของวงการฟุตบอล รางวัลนี้มาพร้อมกับความสำเร็จของทีมชาติอาร์เจนตินา นี่คือของขวัญสำหรับผู้เล่นและทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนในอาร์เจนตินา เออร์ลิงสมควรได้รับรางวัลมากเช่นกัน เขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก แชมเปี้ยนส์ลีก และขณะที่เขาก็เป็นผู้ทำประตูสูงสุดในทุกๆสิ่ง รางวัลนี้อาจเป็นของเขาในวันนี้เช่นกัน เป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับดาวยิงอาร์เจนตินาที่ประสบความสำเร็จอย่างมากมายในวงการลูกหนัง และการคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกถ้วยเพียงใบเดียว ที่เลโอเนลเมสซี่ถวิลหามาตลอดทั้งชีวิตการค้าแข้ง แน่นอนว่าคำวิพากษ์วิจารณ์ย่อมตามมาเป็นเรื่องปกติ ผลงานระดับ masterpiece ของดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์กับผลงาน 52 ประตู ทั้งฤดูกาลก่อน พร้อมพาต้นสังกัดคว้าทริปเปิลแชมป์แห่งประวัติศาสตร์ของสโมสร อย่างเออร์ลิงฮาแลนด์นั้นดูเป็นรองไปได้อย่างไร แน่นอนว่าชื่อของเลโอเนลเมสซี่ยังคงเป็นระดับสุดยอดตลอดกาลคนหนึ่งของโลกลูกหนัง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นย่อมมาจากเกณฑ์การตัดสินที่ดูจะแปลกประหลาดมานานหลายปี ครั้งในอดีตกับการพาอินเตอร์มิลานคว้าทริปเปิลแชมป์ในปี 2010 กับกองกลางหมายเลข 10 อย่างเวสลีย์ ชไนเดอร์ และผลงานรองแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2010 ที่แอฟริกา ไม่มีแม้แต่การเสนอชื่อที่จะเข้าชิงรางวัลในช่วงเวลานั้น เราจึงไม่ได้เห็นนักเตะระดับชาบี เฮนาเดส อันเดส อิเนสตา ฟองริบารี คว้ารางวัลอันทรงเกียรตินี้ หรือแม้แต่ปีทองที่ดีที่สุดของกองหน้าทีมชาติโปแลนด์ อย่างโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ ที่พาอดีตต้นสังกัดอย่างบาเยิร์นมิวนิกคว้าทริปเปิลแชมป์ได้สำเร็จในปี 2020 แล้วก็พลาดรางวัลลูกบอลทองคำนี้ไป เพราะการยกเลิกการจัดงานในช่วงโรคระบาดอย่างโควิด -19 นั่นเอง ในส่วนของรางวัลอื่นในรายการนี้ อย่างรางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำปี 2023 หรือรางวัลโกปาโทฟี่ตกเป็นของจูดเบลลิงแฮม มิดฟิลด์หมายเลข 5 ของสโมสรเรอัลมาดริดคว้ารางวัลไปครอง รางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมประจำปีนี้ หรือเลิฟยาชินโทฟี่ตกเป็นของเอมิลิโน มาร์ติเนสนายทวารทีมชาติอาร์เจนตินาที่โชว์ฟอร์มได้ดีในฟุตบอลโลก และมาพร้อมกับดราม่ากระฉ่อนโลกในเวลาเดียวกัน รางวัลโซคราเตสอวอร์ดตกเป็นของวินิซิอุสจูเนียร์ที่เขากำลังพยายามอย่างหนักในการต่อสู้กับการเหยียดผิวในโลกฟุตบอล และรางวัลสโมสรยอดเยี่ยมยังตกเป็นของแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นสมัยที่ 2 ติดต่อกันโดยผลงานอันเป็นประจักษ์ของเป๊ป กัวเดียโอลาและลูกทีมนั่นเอง หากนี่คือฉากสุดท้ายในตอนจบภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่ง มันคงเป็นฉากที่ happy ending ที่เด็กน้อยคนหนึ่งในประเทศอาร์เจนตินาได้ประสบความสำเร็จมากมายที่สุดในฐานะนักฟุตบอลคนหนึ่งโดยวาทะครั้งหนึ่งจากปากของนักเตะเทวดาผู้ล่วงลับอย่างโยฮันคลับที่เคยให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์อาร์เจนตินาอย่างโอเล่ในปี 2012 ว่าเลโอเนล เมสซี่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์เป็นสมัยที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 แต่ไม่สิเขาจะคว้ารางวัลเป็นสมัยที่ 8 เลยก็ได้และจะไม่มีใครเทียบได้ซึ่งดูเหมือนคำพูดของโยฮันคลับนั้นดูเหมือนเป็นการมองอนาคตได้อย่างถูกต้องอย่างไม่มีผิดกับคำวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นและในการตั้งคำถามในแง่ของการมอบรางวัลนี้ของนิตยสารฟรองซ์ฟุตบอลก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เหรียญมักมีสองด้านมีคำชื่นชมก็ไม่พ้นต้องมีคำติฉินนินทาและทั้งหมดทั้งมวลกลบความยอดเยี่ยมของดาวเตะหมายเลข10ของทีมชาติอาร์เจนตินาคนนี้ไปได้ขอแสดงความยินดีกับนักเตะยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลเลโอเนล เมสซี่กับรางวัลบัลลงดอร์สมัยที่ 8 ของเขาก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์โดยเด็กยกน้ำลูกหนัง 8 สมัยที่มาพร้อมคำวิจารณ์บัลลงดอร์ครั้งที่ 8 ของเมสซี่ขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกการกดไลค์การเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนช่องเด็กยกน้ำลูกหนังกันต่อไปนะครับและสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด็กยกน้ำลูกหนัง EP ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ